สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของสารประกอบกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ ยังมีคุณครูนักศึกษาน่ารักน่ารักมาด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูรสค่ะ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับความหมายของสารประกอบไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของสารประกอบกันต่อเลยค่ะ สารประกอบนะคะก็จะมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างจากสมบัติของธาตุที่เป็นองค์ประกอบนะคะ และจะสามารถแยกธาตุที่เป็นองค์ประกอบได้ เมื่อใช้พลังงานบางรูปค่ะ อย่างเช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาจากกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ เรามาดูกิจกรรมการทดลองของเรากันเลยนะคะ กิจกรรมการแยกแก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจนจากน้ำด้วยไฟฟ้า เราจะทำการทดลองแล้วก็สังเกตผล หลอดทดลองที่ต่อกับขั้วบวก และหลอดทดลองที่ต่อกับขั้วลบนะคะ ซึ่งเราจะทำการทดลองอยู่ 3 ข้อค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เมื่อต่อสายไฟฟ้ากับเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะคะ เข้ากับขั้วกระบะของถ่านไฟฉาย ผลก็คือหลอดที่ต่อกับขั้วบวกจะเกิดแก๊สไม่มีสีที่ขั้วไฟฟ้าค่ะ ส่วนหลอดที่ต่อกับขั้วลบนะคะ ก็จะเกิดแก๊สไม่มีสีที่ขั้วไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ มาดูข้อ 2 กันต่อเลยค่ะ เมื่อเจาะก้านธูปที่ลุกเป็นเปลวไฟนะคะ ที่ปากหลอดทดลอง ผลก็คือ หลอดที่ต่อกับขั้วบวกนะคะ เปลวไฟจะสว่างมากขึ้นค่ะ ส่วนหลอดที่ต่อกับขั้วลบนะคะ เปลวไฟจะสว่างที่ปลายหลอดทดลอง แล้วก็จะเกิดเสียงดังขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 เมื่อนำก้านธูปที่จุดไฟให้เหลือแต่ถ่านสีแดงๆนะคะ แล้วหย่อนลงในหลอดแก้วนะคะ ผลการทดลองก็คือ หลอดที่ต่อเข้ากับขั้วบวกนะคะ จะเกิดเปลวไฟจะสว่างจ้าขึ้นมาค่ะ ส่วนหลอดที่ต่อกับขั้วลบนะคะ ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นค่ะ เรามาดูการอภิปรายผลของเรากันเลยค่ะ จากการทดลองนะคะทำให้ทราบว่าน้ำนะคะเป็นสารประกอบซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุไฮโดรเจน และก็ธาตุออกซิเจนค่ะ ซึ่งเป็นธาตุต่างชนิดกันนะคะ ดังนั้นจึงสามาร สลายให้เป็นองค์ประกอบย่อยได้ค่ะ จากการทดลองนะคะ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าลงในน้ำซึ่งจะมีโซเดียมซัลเฟตอยู่เล็กน้อยนะคะ น้ำก็จะเกิดการแยกสลายให้ธาตุ2ชนิดค่ะ ก็คือแก๊สออกซิเจนที่ขั้วบวกนะคะ และก็แก๊สไฮโดรเจนที่ขั้วลบค่ะ และปริมาณของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ก็จะเป็น2เท่าของแก๊สออกซิเจนค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเขียนได้ดังสมการนี้นะคะ จากสมการนะคะน้ำ2โมเลกุล เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าที่มีโซเดียมซัลเฟตปนอยู่นะคะ ก็จะ ได้ แก๊สไฮโดรเจน2โมเลกุลค่ะ และก็จะได้แก๊สออกซิเจน1โมเลกุลค่ะ เราจะสรุปได้ว่าสารประกอบและธาตุนะคะ จัดเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ มีสมบัติคงที่แต่ต่างกันที่สารประกอบนะคะ แยกสลายให้องค์ประกอบย่อยได้ค่ะ ส่วนธาตุนะคะ จะไม่สามารถแยกสลายให้องค์ประกอบได้นั่นเองค่ะ
เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ มาพบกับครูปราง คุณครูจะมาทบทวนในเรื่องของสมบัติของสารประกอบนะคะ ซึ่ง เราจะมาทบทวนกันในรูปของแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดในข้อแรกนะคะเขาถามว่าข้อที่ 1 สูตรโมเลกุลของน้ำแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจนเขียนได้อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูนะคะ คุณครูได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ กลับไปดูได้นะคะในคลิปที่ผ่านมาค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ น้ำแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจน จัดเป็นธาตุหรือสารประกอบ เพราะเหตุใด นักเรียนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ถามว่า นักเรียนจะสรุปเกี่ยวกับสมบัติของสารประกอบได้ว่าอย่างไร คุณครูจะให้นักเรียนทำสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เวลาได้ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ว คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเช่นนั้นเรามาเฉลยกันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ สูตรโมเลกุลของน้ำแก๊สออกซิเจนและแก๊สไฮโดรเจนเขียนได้อย่างไร นะคะ คำตอบก็คือ สูตรโมเลกุลของน้ำคือ H2O ค่ะ และสูตรโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนก็คือ O2 ค่ะ ส่วนแก๊สไฮโดรเจนสูตรโมเลกุลก็คือ H2 ค่ะ ข้อที่ 2 เขาถามว่า น้ำ แก๊สออกซิเจน และแก๊สไฮโดรเจน จัดเป็นธาตุหรือสารประกอบเพราะเหตุใด คำตอบก็คือ น้ำนะคะเป็นสารประกอบค่ะ เพราะประกอบไปด้วยอะตอมของธาตุต่างชนิดกัน ส่วนแก๊สไฮโดรเจนและก็ออกซิเจนจัดเป็นธาตุนะคะ เพราะว่าประกอบไปด้วยอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 นักเรียนจะสรุปเกี่ยวกับสมบัติของสารประกอบได้ว่าอย่างไร คำตอบก็คือ สารประกอบนะคะ เมื่อได้รับพลังงานจะแยกสลายให้องค์ประกอบย่อยขึ้นมานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำถูกกันบ้างไหมเอ่ย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปบันทึกภาพนะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะในช่องห้องเรียนของเรา สำหรับคลิปนี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ